ကြလားရှင်ဒီနေ့မှာတော့ဆ iam มาတင်ပြပြီးแมတင်ガลีก็တော့อเช็งเนี่ยปะตะติတင်ガลีมาติดပါတယ်อเช็งကို Thai လို့เวลาเวลาเวลาอเช็ง নাও ละครูจัวมงมงဒီຫນະລົງကອະເດິບເຕີຕູပါເວရှင် อเดเวกานายช่วงโมอาจารย์สอนได้ค่ะมาชูเนวะเยอ่าวมานึกตาได้ด้วยในสะกะล้องนะล้องโซเซสู่ได้ค่ะชูอ่ะชัวโมโมช่วงโมนัตตานัวโมโอเคว่าจะเรียนในนี้ใจอ่ะปฐมะตะล้อง ชั DO DO! ่วโมงตรองมีแล้วว่าใเลยนะที่ใจอะฉันนอนวันละหชั่วโมงงาตนนี้หัเช่าไหนฉันนั่งวันนา้นอะไรนะงานอนตุทนาเงยีชะนอนนอบน้องกนานลยเนี่ยไปเวนอนวันละ วันสุรานี่วันลักสุราตัน,นี้กูลาเนี่ยมาพีบไหมเนาะลาวันละหกชั่วโมงเช้าไหนงานตัน,นี้กูเช้าไหนไอเดีฉันนอนวันละหกชั่วโมงเนาตลอดโมงว่าจะองไรจีจีหนาะตอนนี้เก้าโมง สานาทีตอนตอบ่ิรอดอนการงานอะไรเง่ยเป็นตอนตอน,นี้นี้มาถ้าบีรอจ้าใตรงนี้บไปในตัถ้าจ้าได้ท่นไหนี้ตอนนี้เก้าอนการนีาาน,นวันอะไรเี้ยเนาะเ้าโมงกูไหนาสาม นาทีตรงนี้เนี่ยตอนนี้9โมง3นาทีตอนนี้9โมง3นาทีคือคูอไหนเนี่ยตรงนะี้เนี่ยน้องทัดคือโม,มงอันนี้เวลานาทีนาทีมินิทวินาที สักกอุปมาเชาายย่ชาไหนเช่าไม่เนทเช้าสัก,กสวยนหกโมงหกนาทีหกวินาทีหกโมงหกนาทีหกวินาทีเช่าไหนเช้าไม่เนทเชาสก,กโอเคอะไรสวยเนี่ยนาย,ยวันเน 30မိနစ်ကိုဆိုရင်မြန်မာလိုဝဲနှဲ့မြို့ပြောလို့ရပါတယ်30မိနစ်ကို Thai လို့30นาที30ဆိုတာက30ပဲนาทีဆိုတာမိနစ်30မိနစ်ဆိုတော့30นาที30မိနစ်မြန်မာယုတ်ကို Thai လို့ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง เร่งโกถ้าเกิดหาดีในอย่างมาเสียมากนะโครมสู่เดียวเปลี่ยนโครมโครมเนี่ยอัลวาในดาราด้วย segala ภารกิจสะสู่อย่างเนี่ยโครมหน้าเนี่ยไปดูเอาหน้านี้โครมพี่รู้สิเองโรยะอบอมาหญีมะจีนมีแท้อ่ะเนี่ยไอ้ไอ้ตัวนักขันมาถอยออกออก นาย2ครึ <ALLY> ่งช <t ries> ั่วโมงนาย2ตนายีควย1ชั่วโมงครึ่งนูม6ชั่วโมงครึ่งเลยเจอได้มาเลยสิทีนี้ก็ได้แล้วป่ะเปลี่ยนเป็นเลจินีจ้าอ่ะดา